ค่ะที่จังหวัดพัทลุงกันมั่งค่ะ โดยทางด้านของจังหวัดพัทลุงค่ะได้มีการจัดงานประเพณีแข่งโพนชิงถ้วยพระราชทานค่ะเพื่อส่งเสริมสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีค่ะ
อืมโพนนี่ก็กลองนั่นเองนะครับ
นั่นแหละค่ะ
ที่หน้าเวทีกลางหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งโพนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมกับเทศบาลเมืองพัทลุงเทศบาลตำบล เข้าเจี๊ยกองค์การบริหารส่วนตำบลตะแพนเทศบาลตำบลมะกอกเนื้อเทศบาลตำบลปรางมู่และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนครับ
โดยพิธีเปิดงานค่ะก็เป็นการแสดงเฉลิมฉลองถ้วยพระราชทานค่ะการแข่งโพนชิงถ้วยพระราชทานแล้วก็มีการประกวดนางงามโพนการแข่งขันสัตว์ต้มนี่นะว่าต้องกินกันร่อยๆนะ
อืม
<laughs> แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆกันค่ะนอกจากนี้ก็มีการแสดงบนเวทีค่ะโดยโรงเรียนบ้านคูห้าสวรรค์โรงเรียนมัธยมกอมากโรงเรียนวีรนาศึกษามูลนิธิและโรงเรียนบ้านทาแค่และมีการแข่งขันโพนขนาดและการแข่งขันโพนขนาดกลางรวมไปถึงการแข่งโพนขนาดใหญ่กันแล้วก็การแข่งโพนขนาดเยาวชนชิงถ้วยพระราชทานค่ะหลายคนสงสัยว่าโพนนี่คือไอ้ไรนะคะพี่บาอูโพนเนี่ยเป็นภาษาท้องถิ่นของจังหวัดพัทลุงค่ะเป็นชื่อกลองมีซ้ำค่าตีด้วยไม้แข้งซ่องมือค่ะโดยการแข่งโพนนี่ก็เป็นประเพณีที่เริ่มมีขึ้นมาพร้อมๆกับประเพณีชักพระนี่แหละเนื่องจากนิยมปฏิบัติต่อเนื่องกันมาก่อนที่จะมีการชักพระในทุกปีนี่แหละมาทีเด็กคนนี้ตีโอแกงอะนะตัวเอียดตีได้แต่ว่า
อืม อืม ครับพวกเกาหลีพวกจีนก็ชอบนะกลองพันนี้นะครับเขาบอกมันกระตุ้นให้มีจิตใจฮึกเหิมนะครับการตีกลองนั่นเองครับ
ค่ะ นั่นแหละ ค่ะ